เดี๋ยวจะพาไปดูที่พัทยากันหน่อยค่ะอันนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากชาวพัทยานะคะสำหรับคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี ถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งออกมาส่งผลให้หาดพัทยาเนี่ยนะคะกลับมาเงียบเหงาก็ตาม แต่ทั้งนี้ค่ะทางพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างก็ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดค่ะ โดยตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีมีคำสั่งค่ะที่ 65/2564 เรื่องมาตรการเร่งด่วน มาตรการป้องกันวิกฤตจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในเขตท้องที่จังหวัดชลบุรี เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ในพื้นที่ชลบุรีค่ะ ยังคงตรวจพบผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากหลายร้อยคนนะคะส่งผลกระทบต่อระบบการแพทย์การพยาบาลและการสาธารณสุขในพื้นที่ เพื่อเป็นการลดการติดต่อระหว่างกันและเป็นการยับยั้งการระบาดของโควิด -19 ให้อยู่ในวงจำกัดทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีจึงมีมาตรการเพิ่มเติมค่ะ โดยหนึ่งในส่วนนั้นเนี่ยนะคะก็คือคำสั่งที่ว่าห้ามผู้ใดใช้พื้นที่บริเวณชายหาดชายทะเลอ่างเก็บน้ำในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเว้นแต่ประกอบอาชีพตามปกติของชาวประมงพื้นบ้านนับตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเราก็เลยไปดูที่ชายหาดกันค่ะท่านผู้ชมมันเนี่ยค่ะเงียบเชียบเลยไม่มีใครนะคะที่จะไปบริเวณชายหาดชายทะเลใดๆเลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยตลอดระยะทาง 2.7 กิโลเมตรตั้งแต่ชายหาดพัทยาเหนือไปจนถึงชายหาดพัทยาใต้ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างเงียบสงบแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ก็มีการปิดกั้นนะคะไม่ให้ประชาชนมาใช้พื้นที่บริเวณชายหาดชายทะเลผู้ประกอบการร่มเตียงที่เขาทำมาค้าขายก็เก็บของค่ะปิดร้านนะคะแล้วก็หยุดให้บริการตามคำสั่งของทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีแต่มันก็จะมีเพียงเล็กน้อยนะคะสำหรับประชาชนบางส่วนที่เขาก็จะออกมาเดินเล่นออกกำลังกายบริเวณริมฟุตบาทแต่ก็เป็นแบบเล็กน้อยจริงๆส่วนผู้ประกอบการนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยว